สวัสดีครับ กระผมนายเดชาธรมูลโพ พัฒนากรประจำตำบลเขื่อน อำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม วันนี้ ผมขอพาทุกๆท่านเยี่ยมชมหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการ น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม บ้านโนนเนา หมู่ที่ 5 ตำบลเขื่อน อำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม นะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีการปลูกผักสวนครัวตามแนวทางของโครงการได้เป็นอย่างดี ครับ ไปเยี่ยมชมกันเลย